กลับมาพบกับปักอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ปักก็จะมารีวิวนะครับ วิทยุ ของตัว Corolla Cross นะครับ ซึ่งตัวนี้ปักอยู่ในคอร์สตัว จี อาร์ Sport นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นคอร์สรุ่นอื่นนะครับ ก็จะหน้าตาจะคล้ายๆกัน ฟังก์ชันก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ทีนี้นะครับปักจะพามาดูว่าฟังก์ชันเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ก็ใช้งานไม่ยากเลยครับ ใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็ ฉลาดมากๆ ตอนนี้ก็จะค่อนข้างจะทัชได้เร็วนะครับ แล้วก็ลูกเล่น เยอะนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า ไอ้ตัวนี้อันนี้คือหน้าแรกหน้า home ของเขา หน้า home ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่านะ เหมือนกับ อยู่บนท้องฟ้านะครับ นี่มีดาวด้วย <laughs> แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแถบแสดงนะครับ เครื่องเสียงวิทยุต่างๆนะครับ โทรศัพท์นะ แล้วก็แอป ซึ่งทีนี้นะครับ วิธีการปิดหน้าจอเนี่ยนะครับ ลูกค้าจะถามมันค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าปิดยังไงนะ ก็จะบอกว่าเนี่ยสไลด์ลงมาอย่างนี้นะครับ ก็จะมีให้เลือกปิดหน้าจอ นะครับ แต่เสียงยังติดอยู่นะ แล้วก็ปิดเครื่องไปเลย นะครับ นี่คือดับทุกอย่างนะครับ พอให้เปิดก็คือกดตัวนี้นะครับ ตัวลูกศร ย้อนกลับตัวนี้นะครับผม อ่า ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับเจ้าตัว multifunction ที่พวงมาลัยด้วยนะครับ multifunction ที่พวงมาลัยก็จะมีสองฝั่งนะครับ ด้านล่างนี่เป็นเปลี่ยน channel นะครับ เปลี่ยนเพลง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์ อ่า กลับมาที่จอต่อนะครับ ก็พอเราสไลด์ลงมาเนี่ย ก็จะเจอแถบในส่วนของตัวเนี้ยนะครับ มีหลายอันเลยนะครับ ปิดจอปิดเครื่องอยู่นี่แล้วเนาะ พี อาร์ วี ตัวนี้จะมีระบบกล้องมองรอบคันนะครับ พอเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ ฟัง ฟังก์ชันตัวกล้องมองรอบคันก็จะติดขึ้นมานะครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะ ชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลือกเปลี่ยนในส่วนตัวมุมมองของกล้องได้ นี้ อ่า นะครับ กดกลับไปใหม่นะครับ ก็สไลด์ลงมาใหม่ ซึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าตัว จี พี เอส นะครับ หรือว่าระบบ T-Connect ด้วย ก็จะเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอไว้นะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าจะช่วยเรื่องของดูรถได้นะครับ รถจอดตรงไหน รถมีการเคลื่อนที่หรือเปล่านะครับ ดูตำแหน่ง จี พี เอส ได้ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนัดหมายเข้าเช็คระยะ มีการแจ้งเตือนการเข้าเช็คระยะนะครับ แล้วก็ขอเส้นทางได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะต้องโหลดแอปพลิเคชัน T-Connect นะครับ ใน App Store หรือว่าใน Android นะครับ ก็มีทั้งคู่เลย นะตัวนี้ก็จะมี Wi-Fi ด้วยนะครับ แล้วก็มี Bluetooth อ่ะเดี๋ยวผมจะ ทำ Bluetooth ให้ดูนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงไม่ยากเลย ปิดเสียงนี่ครับ ตัวนี้ปิดเสียงนะครับ ก็ถ้า ให้จอติดนะครับ จะปิดเสียง หรือว่าอย่างเช่น จอติดแต่รับสายโทรศัพท์อย่างเงี้ย เราก็สามารถสไลด์ลงมาแล้วปิดตัวนี้ได้นะครับ หรือว่าจะกดลบค้างไว้ก็ได้ครับ ลบตัวนี้เนี่ย ลดเสียงตัวนี้ นะครับ ค้างไว้ก็ได้ อ่าลบตัวนี้นะครับ มันก็จะปิดเสียงให้เรานะครับผม โอเค ถัดมา เอ วี นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการต่อจอแสดงขึ้นหน้าจอนะครับ ของตัวจอตัวนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจอ Toyota เนี่ยทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีระบบฟังก์ชันที่เขาเรียกว่า ตัด ขณะขับขี่นะครับ ตัดภาพนะครับ คือเหมือนกับว่าเรา Toyota เนี่ยไม่ต้องการให้เราเนี่ยละละสายตาไปมองจอนะครับ โอเคนะครับ ส่วนรูปคนนี้ก็เป็นเรื่องของข้อมูลส่วนตัวของคุณลูกค้านะครับ ถ้ากดเข้ามาเนี่ยก็สามารถเลือกข้อมูลได้นะครับ สามารถที่จะเพิ่มเรียกว่าตัวคนใช้งานได้นะครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าเราใช้คนเดียวเนี่ยฟังก์ชันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ อ่ะนะครับ โอเค หมดแล้วนะครับผม ตัวอ่ะทีนี้เข้าเข้ามายังไงนะครับ ถัดมานะครับคือเข้าไปตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแถบฟังก์ชันนะครับ แถบฟังก์ชันตัวเมื่อกี้นะครับ ที่ปักทำให้ดูนะครับ เรากดตัวเมื่อกี้นะครับ พอขึ้นมาตัวนี้เนี่ย ก็จะมีฟังก์ชันให้เลือก เราสามารถที่จะสไลด์ ซ้ายขวาได้นะครับ ซึ่งแถบฟังก์ชันเนี่ยก็จะมี ประมาณนี้นะครับ หรือถ้าเป็นตัวถ้าไปหน้าหลักก็คือแอปนั่นเอง นะครับ เอาไม่ติดนะครับ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ทำมาแถบฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูบลูทูธกันก่อนเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวปักจะต่อบลูทูธให้ดูนะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็สามารถที่ต่อบลูทูธแล้วก็ ยู เอส บี ได้ นะครับ ภายในตัวเลยเดี๋ยวมาต่อบลูทูธกันนะครับ เบื้องต้นนะครับ เราก็เข้ามาที่นะครับบลูทูธ อ่า นะครับ ตัวนี้มันก็ขึ้นว่าไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อเนาะเรากดตรงนี้ครับสัญลักษณ์บลูทูธ มันก็จะเข้ามาฟังก์ชันนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเข้าฟังก์นี้เสร็จนะครับ ก็ไปที่บลูทูธอ่าโอเค เพิ่มรายการอุปกรณ์นะครับ กดเพิ่มอุปกรณ์ ครับผม เพิ่มอุปกรณ์เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ก็ จะ <laughs> จะเอาตัวมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็ บลูทูธตัวรถตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่า นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อนะครับ ผ่านบลูทูธได้เลยโดยการค้นหาอุปกรณ์นะครับ กดตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอค้นหาอุปกรณ์เสร็จเนี่ยเราก็หาในส่วนของตัว ชื่อของบลูทูธเรานะครับ นี่ครับชื่อมาแล้วนี่ครับ iPlug iPhone นะครับ กดเชื่อมต่อได้เลยครับ ง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาที่มือถือเรากดจับคู่นะครับ แล้วก็กดตกลง นะเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเริ่มการจับคู่แล้วนะครับ อนุญาตนะครับ ตัวนี้ก็ทุกอย่างเนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับแถบฟังก์ชันขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ว่าจะมีการต่อบลูทูธนะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วพอต่อบลูทูธแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อเครื่องเสียงโทรศัพท์ ทุกอย่างได้เลยครับ ฟังเพลงได้จากโทรศัพท์ของเราเลยจะเปิด YouTube เปิด JOOX เปิด iTunes ได้หมดเลยนะครับผมจากฟังก์ชันบลูทูธตัวนี้ โดยเข้าไปที่ตัวนี่ครับ นี่ครับตัวเครื่องเสียงตัวนี้อ่ะ นะครับ ตัวเครื่องเสียงตัวบลูทูธตัวนี้เห็นไหมครับ หรือว่านะครับเข้าไปที่ วิทยุก็ได้นะครับ นี่ตัวนี้แล้วก็เออเข้าเข้าคำที่บลูทูธเลยง่ายสุดนะครับผมเพลงก็จะดังขึ้นมานะครับ ตอนนี้ว่าปิดเพลงอยู่นะ อ่ะถัดมานะครับผมก็ วิทยุก็เมื่อกี้นะครับวิทยุที่แสดงให้ดูเมื่อกี้ก็จะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะครับ ซึ่งแต่ละ เอฟ เอ็ม เนี่ยก็จะมี Channel เล็กหกของหก Channel นะครับ วิธีการบันทึกไม่ยากเลยครับ สมมติว่าเราต้องการที่จะบันทึก หนึ่งร้อยห้าจุดห้า นะครับ ร้อยห้าจุดห้า นะครับ เราก็ กดที่แถบตัวเลขสี่นี้ค้างไว้ แค่นี้เองครับ ตัว Channel ก็ ของวิทยุก็จะถูกบันทึกไปในรายการนี้แล้วนะครับผม ซึ่งตัวนี้เราสามารถจะตั้ง auto สแกนหาคลื่น auto ก็ได้ สแกนจากธรรมดาก็ได้นะครับ หรือกดมืออย่างที่ทำเมื่อกี้ก็ได้ อ่ะโอเคครับ วิทยุผ่านไป วี อาร์ นี่คือ การสั่งการด้วยเสียง ซึ่งต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยปักแนะนำว่าให้ไปดูในส่วนของตัวข้อมูลเพิ่มเติมในคู่มือตัวนี้นะครับ ของตัวรถตัวนี้ที่เป็นการใช้วิทยุนะครับ ที่มีให้อยู่ในรถ ถัดมานะครับ อันนี้คือ Smart Driver Link นะครับ อันนี้ก็ต้องโหลดโหลดแอปพลิเคชันของ Smart Driver Link มานะครับผม แล้วก็ต่อสายเปิดแอปพลิเคชันนะครับ กับตัว มือถือของเรานะครับ อ่าตัวนี้ ยู เอส บี อ่าปักให้ดูช่อง ยู เอส บี นิดหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี อยู่นะครับ แกะนิดนึง อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็สามารถต่อ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน ยู เอส บี ได้ ซึ่งพอต่อ ยู เอส บี แล้วเนี่ย ก็จะสามารถชาร์จแบตไปในตัวได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ฟังเพลงได้ด้วยนะครับผม อันนี้โทรศัพท์นะครับ พอเราต่อต่อบลูทูธกับ โทรศัพท์แล้วเนี่ยนะครับ ฟังก์ชันโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะมีเขาเรียกว่าสามารถที่จะโทรศัพท์ผ่านมือถือของเราได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าเราไม่ต่อบลูทูธมันจะไม่ขึ้นมานะอ่ะตัวนี้ AirPods นะครับ จะใช้สำหรับตัว Apple นะครับ ซึ่งต้องต่อสายนะครับ ตัวภาพตัวนี้ก็จะเป็น ภาพอยู่ใน Memory Card รถนะครับ โอเค เบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ก็จะเป็นเอ่อตัวนี้จะมีเขาเรียกว่ามีอินเทอร์เน็ตอยู่ในตัวมี Wi-Fi นะครับ ก็สามารถที่จะเปิดเบราว์เซอร์ได้ แต่จะค่อนข้างช้ามากๆนะครับปักให้ดูนิดนึงแล้วกัน นะครับ นี่ครับ ก็สามารถใส่ไปได้เลยนะครับ ช้ามากๆนะครับ ใช้มือถือเราดีกว่านะครับ ส่วน Mirrorcast นะครับ ก็ จะเป็นฟังก์ชันที่เอามือถือของเรานะครับ ไปโชว์ที่จอนะครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะบอกว่า โตโยต้าก็จะตัดภาพจากจออีกครั้งหนึ่งนะครับ <laughs> เราก็จะไม่สามารถมองภาพได้ จะมีแต่เสียงนะครับ การตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็กลับไปเมนูฟังก์ชันที่เป็นการตั้งค่าบลูทูธนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวบักจะมาลงลึกตัวนี้ให้อีกนิดนึงนะครับ อ่าตัว พี อาร์ พี วี เอ็ม นั่นคือระบบ Panoramic View นั่นเอง เมื่อกี้มีในฟังก์ชันตรงนี้เนาะอ่าตัวนี้อันนึงนะครับ แล้วก็จะมีในฟังก์ชันอันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรากดเนี่ย มันก็จะมี ภาพนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบองศาขึ้นมาเลย แม้เราจะไม่ ถอยหลังนะครับผม โอเค เราสามารถกดได้ นะครับ รายละเอียดของการตั้งค่ากันนะครับ มามาดูรายละเอียดกันนะครับ พอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีแถบฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แบบนี้ บลูทูธอ่ะเราเปิดไว้นะครับ อันนี้เราอยู่ในฟังก์ชันของบลูทูธอยู่นะครับเอาเรามาดูที่ระบบก่อนดีกว่า ระบบเนี่ยก็ภาษาเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ พอเราเข้าไปนะก็จะมีให้เลือกหลายภาษาเลยนะครับ มีภาษาอังกฤษ ภาษาไทยนะครับ แล้วก็ โหเพียบเลยนะครับ ภาษาเวียดนามก็มี โอเค เราตั้งภาษาไทยเนาะ การตั้งค่านาฬิกาครับ ถัดมา เราสามารถเลือกเป็นแบบ เอ เอ็ม เห็นไหมครับ ด้านบน แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ แค่กดตรงนี้ครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น แปด เขาเรียกว่า <laughs> นาฬิกาเป็นแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็คือจะไม่มี เอ เอ็ม พี เอ็ม แล้วนะครับ ตั้งวันเดือนปีเกิดไอ้ <laughs> วันเดือนปีการเรียงลำดับนะครับผม การตั้งค่าวันที่และเวลานี่ครับ นี่สามารถที่จะมาตั้งค่าใหม่ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็เราก็เลือก โอเคครับ สิบเอ็ดโมง โอเค ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ ก็จะตั้งให้เลย โอเคครับ ถัดมาวันนี้วันที่เออปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือน สิบสอง วันที่ สิบหก วันหวยออกนะครับ เสร็จแล้วครับผม แค่นี้เอง อ่า ถัดไปครับเรื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับอย่างเสียงปิ๊บๆเมื่อกี้เราสามารถปิดได้นะครับ เสียงโทรศัพท์นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะบอกว่าแนะนำให้เป็นการตั้งค่าของโรงงานมา ก็คือตรงฟังก์ชันนี้เราไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ แต่บางทีถ้าเรารำคาญเสียงปิ๊บๆแบบที่เรากดเมื่อกี้นะครับเราก็ปิดตรงนี้ได้ ถัดไปการแสดงผลครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของความสว่างของตัวจอนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าได้ ความแตกต่างสีต่างๆ ให้ความชัดความคม สามารถตั้งที่การแสดงผลตัวนี้ได้ กล้องก็เช่นกันครับ ก็สามารถที่จะตั้งให้มันเข้มขึ้นเห็นไหมฮะ สว่างขึ้นเห็นไหม ได้ครับตรงนี้ อ่ะ ถัดมาบลูทูธไปแล้วเนาะ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็อย่ายุ่งกับมันนะครับ ตัวนี้เราก็เปิดไว้อยู่แล้วนะครับ Wi-Fi ตัวนี้ ซึ่งปาแนะนำว่าให้ดาวน์โหลดฟังก์ชัน T-Connect มานะครับ แล้วเราก็ sync กับระบบ T-Connect กับตัวรถนะครับ เราก็จะได้ใช้ฟังก์ชัน T-Connect เชื่อมกับตัวรถคันนี้ได้อย่าง โอ้จะบอกว่าดีมากๆนะครับ ไม่ต้องกลัวรถหาย ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเลยคือสบายมากๆ ฟังก์ชันนี้ โอเคนะครับ หมดแล้วนะครับ หลักๆก็ฟังก์ชันเรื่องจอนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับอาทีนี้เดี๋ยวบักจะทำการลบนะครับ ตัวบลูทูธให้ดูนะครับ ว่าวิธีการลบรายการเนี่ย ถ้าสมมติว่า เอ้ย มันเต็มลบยังไงนะครับ ทีนี้เรามาเข้ามาที่หน้าหน้าจอบลูทูธเนาะอ่าทำให้ดูใหม่ <laughs> เร็วไปนะครับ กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดการตั้งค่าเนาะแล้วก็ไปที่รายการจับคู่นะครับ เสร็จแล้วจะมีรูปถังขยะนะครับ แล้วกดแค่นั้นเองครับอุ้ยกดนะครับ แล้วก็ลบนะครับผมแค่นี้เองครับ ก็จะเป็นการลบนะครับ รายชื่อโทรศัพท์ที่มีอยู่บนจอนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถเพิ่มได้ทั้งหมดห้า ห้าเครื่องเนาะนะ ใครมีโทรศัพท์ ห้า เครื่องก็พอดีเลยนะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็รีวิววิทยุให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอของเจ้า Corolla Cross นะครับ ก็มีอะไรเพิ่มเติมสงสัยนะครับ ก็สอบถามปักมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวปักจะทิ้งเบอร์ไว้นะครับ แล้วก็มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยในเบอร์เดียวกันนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้เลยนะครับ โอเคครับ ถ้าไงวันนี้ปักขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยเนาะ สวัสดีครับ